นี่ครับมาถึงก็จับจุ่มน้ำเลยนะครับ ของระยอง
ขอบคุณครับ
โอ้โหแต่ละต้น ยอด อ๋อ ต้องจุ่มน้ำ รถเฉยๆไม่อยู่หรอครับอาจารย์
มัน
มันเหี่ยวเหรอ
มันมันแฉะเขา
อ๋อ อ๋อ
เกรงใจเขา
นี่ครับโอ้โหโมก โมกหนูติ๊บ ดอกสวยมาก กองทัพโมก สวยจริง วันนี้จะพามาชมนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับความสวยงามของบอนไซให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับนี่ครับก็คือท่านที่เห็นอยู่นี้ก็คือ บางท่านนะครับเป็นถึงระดับอาจารย์แล้วนะครับเป็นเซียนบอนไซนะครับทำบอนไซมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับก็ยังมาทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับต้องบอกว่า สุดยอดมากนะครับนี่งานขอนแก่นนะครับก็แต่ละท่านต้องบอกว่ามีความรู้เรื่องบอนไซเป็นอย่างดีนะครับรู้เหลี่ยมรู้มุมทุกอย่างนะครับ นี่ครับก็แต่ละต้นก็มีสวยๆทั้งนั้นนะครับต้องใช้ความชำนาญและก็ ความรู้นะครับถึงจะกล้าทำแบบนี้นะครับ ก็แต่ละต้นก็มีมูลค่าสูงนะครับนี่เอามาให้ชมนะครับคนเบื้องหลัง มาดูบอนไซกอหินต้นนี้ครับโอ้โหแพมหน้ากอหินต้นนี้ อันนี้เป็นหลังไม้นะครับอันนี้เป็นหลังไม้ ดูรากเขา โอ้โหเกาะแบบเนียนกิ๊บเลย โอ้โหสวยงามนะครับต้นนี้ นี่ครับบอนไซเกาะหินนะครับเต็มหน้าเกาะหิน นี่เป็นหลังไม้นะครับสวยงามจริงๆนี่สวยงามรอบต้นเลย นี่ครับต้นนี้เป็นหน้าไม้นะครับสวยงามนะครับโอ้โห เด็ดมากต้นนี้ โอ้เกาะหิน ต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้อย่างนี้ดูครับรากนี้ แนบกับนี่แล้วนะครับรากนี้แนบเข้าไปเลย โอ้สุดๆสวยงาม สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูบอนไซมะขามนะครับต้นนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับใบเขาเขียวสวยมากนะครับต้นนี้อยู่ที่งานจังหวัดขอนแก่นนะครับประกวดบอนไซขอนแก่น กว่าจะได้แบบนี้นะครับกว่าจะเกาะหินได้นะครับกว่าจะทำรากได้นะครับต้องใช้เวลาเป็นสิบปีขึ้นนะครับโอ้โหดูครับใบเขาสวยจริง คนสร้างนะครับต้องกะเวลานะครับว่ากี่วันนะครับจะถึงงานประกวดนะครับต้องให้มันเขียวสวยงามสมบูรณ์ให้ตรงเวลานะครับนี่คือเทคนิคการทำบอนไซ และก็เป็นความรู้ที่ต้องศึกษาเองนะครับนี่ให้ใบเขียวสวยงามนะครับเอามาให้ชมนะครับที่ขอนแก่นนะครับ วันนี้จะพามาชมความอลังการของบอนไซเพมหน้าต้นนี้นะครับอายุสร้าง ยี่สิบ กว่าปีนะครับเป็นของลุงมอดนะครับห้วยยางนะครับต้องบอกว่าอลังการจริงๆนะครับโอ้โหค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณหกหลักได้นะครับต้นนี้ เกาะหินแบบหินหายไปเลยนะครับใบละเอียดยิบนะครับโอ้ต้องบอกว่าลุงมอดนี้สร้างไม้ได้อลังการมากนะครับทุกชนิดเลยนะครับ มาดูบอนไซสนทะเลที่สวยอีกต้นหนึ่งนะครับของเมืองไทยนะครับต้นนี้เป็นของเฮียตูนนะครับตอนนี้ไปอยู่ค่ายสุพรรณแล้วนะครับต้นนี้โอ้โหต้องบอกว่าใหญ่นะครับก้ามบึกบึนมากต้นนี้ สุดๆนะครับอาจจะยังไม่เต็มฟอร์มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเต็มฟอร์มนี้ต้องบอกว่าต้องสวยมากนะครับดู
ก็ คณะผู้จัดงาน ในวงการบอนไซทุกท่านเลยนะครับก็มีหลากหลายชมรมนะครับราชบุรี
ก็ แต่ละคนนะครับก็ ใส่ใจรายละเอียดมากนะครับซอยเพื่อเตรียมประกวดนะครับซอยเป็นชั้นเป็นช่อสวยงามนะครับมีช่องไฟโอ้โหสุดยอดนะครับต้นนี้
นะครับ ที่ไหนชลบุรี นะครับพี่วีบางแสน นะพี่มืดนะครับ
ใหญ่มากนี่ก็มีพี่ปอ
ก็ยินดี
จากภาคตะวันออก
นะครับ
ต้อนรับครับ
มาครับเราจะเริ่มเก้าโมงเดี๋ยวให้มารวมตัวกันที่จุด
นักซอยในตำนานก็ มาช่วยซอยนะครับต้นใหญ่นะครับต้องช่วยกันโอ้ทำความสะอาดใส่ใจรายละเอียดมากครับดู
นัดหมาย ที่จุดลงทะเบียนเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลาก
กว่าจะประกวดได้แต่ละสนามนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันมากนะครับต้นนี้สุดยอด
มีรายชื่อไหมครับมีรายชื่อไหม
วันนี้จะพามาดูบอนไซหนามพรมต้นนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับของอาจารย์แก้วแปดริ้วนะครับต้นนี้คือได้มาจากข้างคลองข้างหนองนะครับขุดมานะครับแล้วก็มาทำบอนไซนะครับดูครับใครมีก็มองหาด่วนเลยนะครับ ต้นนี้สวยจริงนะครับคือเป็นทรงตกกระถางนะครับ แล้วก็ติดซากนะครับ สวยมากสมบูรณ์มากนะครับ ดูสวยทั้งสองหน้าเลยนะครับ ของอาจารย์แก้วแปดริ้วนะครับสวยจริงต้นนี้ ใบเขียวสมบูรณ์นะครับยิ่งถ้าออกดอกจะสวยกว่านี้อีกนะครับ นี่นะหนามพรมเป็นไม้ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับลองหามาทำดูครับสวยจริง ดูครับโอ้โห ต้นนี้นะครับต้น ลู่ลมต้นนี้ แชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับปีนี้ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ นี่เป็น โมกหนูลานะครับลู่ลม แบบ ลู่ลมสวยๆเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด นี่ครับมาดูไม้ซากต้นนี้นะครับ แพมหน้าใบหยักนะครับติดซาก โอ้สวยงาม ต้นนี้เป็นของอาจารย์บี้นะครับอาจารย์บี้ขอนแก่นนะครับโอ้โหสวยงาม นี่ครับที่เห็นคือมีเส้นชีวิตนิดเดียวนะครับ มีเส้นชีวิตนิดเดียว สวยงาม แพมหน้านะครับแพมหน้า มาชมความสวยงามนะครับของบอนไซปอทะเลนะครับต้นนี้โอ้โหต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ ใบจริงเขาฝ่ามือสองฝ่ามือเลยนะครับแต่ว่าพอทำเป็นบอนไซแล้วนะครับใบเขาเล็กมากนะครับ สวยงามมากนะครับต้นนี้จากค่ายระยองนะครับ อ๋อสวยจริงๆดูครับเกาะหินอายุนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับน่าจะหลายสิบปีนะครับกว่าจะสร้างได้แบบนี้นะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ ดูครับ การจัดหินการจัดรากการทำกระถางโอ้โหลงตัวมากกว่าจะเอามาประกวดได้นี้ต้องคัดแล้วคัดอีกนะครับไม้ต้องสมบูรณ์จริงๆนะครับถึงจะเอามาประกวดสวยงามนะครับเอามาให้ชม ฮัลโหล วันนี้ผมอยู่ที่งาน ประกวดบอนไซขอนแก่น ครั้งที่ยี่สิบ ต้องบอกว่า แต่ละต้น มีแต่สวยๆทั้งนั้น ต้นนี้ก็สวยงาม นะครับนี่คือการเคลื่อนย้ายบอนไซ แบบมืออาชีพ ในการเอามาตั้งโชว์ เพื่อให้ผู้คนได้ชม และก็ถ่ายรูป สวยมากครับต้นนี้ บอนไซ มะสัง
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนะครับนี่บอนไซนะครับจากซอยโลกีนะครับนี่ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับที่สนใจบอนไซนะครับนี่ดูมาจากสารคามเลยนะครับมาร่วมงานที่ขอนแก่นในวันนี้นะครับ โอ้ขนสวยๆมาเลยนะครับทั้งเอามาขายแล้วก็มาประกวดนะครับ นี่ใส่รถคลาสสิกมาด้วยนะครับ โอ้นี่ก็เป็นอ่าสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ คนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาสนใจบอนไซนะครับก็ วงการก็จะได้มี คนเล่นที่สืบต่อไปนะครับนี่มีแต่สวยๆเลยนะครับฝีมือไม่ธรรมดานะครับนี่สุดยอด จากสารคามซอยโลกี
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาดูบอนไซมะสังต้นนี้นะครับเป็นมะสังก่อหินที่สวยมากนะครับต้นนี้ผมจำได้ว่านะครับต้นนี้เหมือนจะอยู่ไม่จบงานนะครับท่านไหนเป็นเจ้าของนะครับ อ่าคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพราะว่ามันสวยมากนะครับเหมือนไม่รู้ว่าปิดการซื้อขายกันไปเลยหรือเปล่านะครับวันนั้นที่ขอนแก่น สวยมากต้นนี้ยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับทั้งการก่อหินแล้วก็การสร้างนะครับนี่คือมะสังนะครับมะสังถ้าปลูกตามทั่วไปจะไม่มีราคาสูงนะครับถ้าเอามาทำเป็นบอนไซราคาจะ สูงและก็สวยแต่ว่าต้องใช้เวลาและฝีมือนะครับและองค์ความรู้นะครับดูครับสวยมากต้นนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ มาแล้วครับจากระยองนะครับสนทะเล สวัสดีครับ นี่มาแล้วครับโอ้โหต้นนี้สวยมาก สนทะเลนะครับสนทะเล จากระยองนะครับโอ้โหสุดยอด อืม ใหญ่มากครับต้นนี้
โอ้สุดๆ สวยงามนะครับต้นนี้ เรียบร้อย นี่ครับมาดูพี่ปอนะครับกำลังซอย อันนี้ซอยทำไมครับพี่
ซอยมันเรียบร้อยครับพี่มันริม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 
มันเรียบร้อย ต้อง
ซอยให้มันเสมอเสมอให้มัน
ต้องซอยยังไงอ่ะ อ๋อให้มันเสมอ
ครับ
อันนี้ต้องมีพื้นฐานเป็นช่างตัดผมก่อนไหมถึงทำได้
ต้องพอสมควรครับพี่
ต้อง <laughs> โอ้ อันนี้ต้องเลงไหมครับว่าต้องตัดข้อไหนข้อไหน
เล็งเล็งครับพี่ก็ก็รวบเข้ามาแล้วก็เล็งเล็งไอ้ที่ไอ้ที่เกินเกินเนี่ย
อ๋อ อ๋อ นี่ครับอันนี้เป็นสนปฏิพัทธ์เรานี่เหรอ นี่ครับโอ้โหต้นใหญ่มาก สวยต้นนี้ก็ติดเคยติดรางวัลมาแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ต้นนี้รู้สึกว่าเคยไปติดที่ภาคภาคใต้นะครับ
ภาคใต้นี่ครับ
หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่เอาจำผิดต้นนะพี่
อ๋อมันมีขายกันหลายต้นนะ
มีหลายต้น
นี่ครับ
ไม่ไม่
ใหม่ๆเลย อืม นี่สวยนะนี่กำลังซอย
มีจนจำไม่ได้ต้นไหนเป็นต้นไหน
ซอยนะครับสวนปฏิพัทธ์สวยงามมากต้นนี้ มาดูบอนไซเข็มต้นนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่า ค่ายนี้นะครับเข็มสวยๆทั้งนั้นนะครับของจ่าบัตรสิงห์บุรีนั่นเองนะครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ ไม่เคยเห็นนะครับ ปีที่แล้วนะครับจ่าบัตรเอามาอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นบอนไซเข็ม ที่ดอกเต็มต้นนะครับสวยมากต้นนั้นต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ บอนไซเข็มว่ายากแล้วบอนไซเข็มก่อหินยากกว่าสุดยอดครับต้นนี้